ไม่ประมาณว่ากว่าจะหนีลูกหนีผัวได้
โทรไปตามแล้วให้ออกพร้อมพี่ก็ไม่รับโทรศัพท์พี่บ้านอยู่ใกล้พี่แท้
ถ่ายรูปรวมไหมล่ะ
ทุกคนมาพร้อมแล้วจ้ะ ขอรูปรวมไหม
มาถ่ายรูปรวมมา
เร็วเร็วเร็วจะได้ไป
เร็วพี่เขาจะไปแล้ว
ที่เดิมแล้วก็ไปอยู่ข้างหลังไป
ข้างได้ไหมอ่ะ ไปบอกให้อยู่ข้างหลัง
ขอตามเร็ว
ไม่
ตากล้องเมื่อไหร่พร้อมนะ
เห็นพี่
ตากล้องเมื่อไหร่จะพร้อม
โอ้ยตากล้องว่ะ
เยอะเกิน
เอาพร้อมยัง
รอพี่อยู่คนเดียว
1 2 3พี่ติ่งไม่เห็นน่ะ
โอ้ยบัง
1 2 3 1เปลี่ยนท่าหน่อย1 2 3เอ้ยคึกคักหน่อยคึกคักหน่อย1 2
วาระสุดท้ายสู้
โอเค
เราจะไปบุกที่ใดในโลก แล้วเราสองคนเนี่ย
เจอกันนะจ๊ะ
ไปแล้ว
เอาถังไปไหมหรือจะต้องใส่เอาของก่อน เดี๋ยวแวะไปเอาจากที่นี่
เฮ้ยพี่ดาถึงไหนแล้วอ่ะพี่
เฮ้ยถุงไม่เอาดีกว่าเนาะ
ใครไม่ได้ตามไปเจอกันจ้าบ๊ายบาย
เอาเจอที่ไหน
มีของมีน้ำอยู่เหรอ ไปไม่เคยแบ่งใครเลยนะ ไปไม่เคยแบ่งใครเลย
จริงเหรอ
ไปกินหมดแล้วก็ไว้ที่เดิมด้วยหมด
เจอกันไปด้วยกันปะ
ไปค่ะ
เจอกันนู่นเนาะ
ไปที่ไหนในโลกค่ะ
เรียกกีด้วยนะ
ฉันโหลดเพลงด้วยค่ะ
นี่แล้ว
พี่จาเดี๋ยวรออีกคนนึง
ได้ยินเสียงร้องเว้ย
พัดให้นี่น้องไปยัง
ยัง
เอาไม่ให้น้องอ่ะ
พี่เคฟเอ็มติดชาร์จหมดทั้ง3คนเลยนะ
มีใครบ้าง
เอาขึ้นมาดิ
ใบที่9นะ
ไปอันดับ9
ใบ
บิ๊กเอ็มไปอันดับ9นะเผื่อเขาถามนะ พี่กิตอันดับเท่าไหร่นะ10เท่าไหร่วะ16หรือ17อ่ะ
กว่าวะ
หรือ20
ไม่กินนะคะไหมอ่ะกลัว
ยาดมอยู่ในนั้นนะอยู่ในถุง ยาดมอยู่ในถุงอาหาร
ฮะ ไม่ไปเอาหรือเปล่า
น้องไบร์ทบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ตามคำสั่ง
เต็มที่ครับ
เราเอาของเราขึ้นรถบ้าง